แนวรับคืออะไรครับเพิ่งติดตามพี่พวกพี่ๆเราอาจสามารถอธิบายคำว่าแนวรับสั้นๆได้ไหม
โอเคโอเค ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอธิบายแนวรับสั้นๆเนาะ
อืม นี่ อันนี้คือกราฟราคาหุ้นเนาะของหุ้น Netflix แล้วกันนะผมยกตัวอย่างคำว่าแนวรับเนี่ยในที่นี้มันมาจากการที่เราดูพฤติกรรมของกราฟหุ้นก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็มี indicator มามาใช้วัดว่าพฤติกรรมหุ้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไง
อ่ะ indicator ก็คือเครื่องมือ
เป็นค่าต่างๆ อย่างกรณีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเปิดเนี่ยอ่ะผมสอนแบบการหาแนวรับแบบง่ายๆเลยนะเดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้แยกไปด้วยได้เลย
อืมอืม <laughs>
นะครับว่าการสอนหาแนวรับแบบง่ายๆ การหาแนวรับแบบง่ายที่สุดเลยนะครับมันทำยังไง ถ้าไปลึกๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวไปสอนใน Rocket Class นะครับ
อืมอันนี้แค่พื้นฐานนะมันไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เบื้องต้นมันดูประมาณนี้
อ่า หาง่ายอย่างนี้เลยคือหนึ่งนะครับเปิดกราฟหุ้นมาก่อน
อืม
พอเปิดกราฟหุ้นตัวที่เราสนใจมาแล้วเนี่ยสองเลยให้เปิด indicator ที่ชื่อว่า อี เอ็ม เออี
อืม
เอ็ม เอ ย่อมาจาก Exponential Moving Average หรือก็คือเส้นค่าเฉลี่ยราคาแบบยกกำลังนะครับแบบ
อืม
Expo เปิดมาทั้งหมดเนี่ยสามเส้นนะครับคือ อี เอ็ม เอ สิบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ และ อี เอ็ม เอ สองร้อย สิบ ห้าสิบ สองร้อย คืออะไรนะครับมันคือจำนวนวัน อี เอ็ม เอ สิบ เนี่ยหมายถึงว่าเอาราคามาเฉลี่ยในช่วง สิบ วัน ห้าสิบ คือ ห้าสิบ วัน สองร้อย คือ สองร้อย วันถามว่าทำไมผมถึงใช้
อืม
สิบ ห้าสิบ และ สองร้อย นะครับเอ่อสิบ เนี่ยมันเป็นในช่วงราวๆสัก สอง อาทิตย์ เราจะเห็นว่าเส้น สิบ ที่เป็นสีส้มอ่ะจะล้อมันมันระยะเวลามันน้อยนะครับ มันก็เลยจะล้อไปกับเส้นกราฟหุ้นได้ ห้าสิบ เนี่ยมันเปรียบเสมือนสัก ห้าสิบ วันใช่ไหม ตลาดหุ้นเปิด ยี่สิบ วันก็ประมาณสัก สอง เดือนถึง สาม เดือนนะครับ มันจะเห็นเส้นแนวโน้มที่ชัดเจนกว่า ไม่ได้แกว่งมากนะครับ คือเส้นเขียว และสุดท้าย สองร้อย วันเนี่ยมองคร่าวๆคือ หนึ่ง ปี
อืม
เส้นมันจะต่ำที่สุดนะครับก็คือเส้นล่างเนาะทีนี้แนวรับที่ง่ายที่สุดเราจะเห็นว่าพฤติกรรมของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แต่ในกรณีนี้เช่น Netflix เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมักจะมีพฤติกรรมคือมาแตะเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีเขียวแล้วเด้งขึ้นไป กรณีนี้แตะ สองร้อย แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับแล้วก็แตะ ห้าสิบ แล้วก็เด้งขึ้นแตะ ห้าสิบ แล้วก็เด้งขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าเราเห็นพฤติกรรมแบบนี้เราสามารถให้แนวรับของราคาหุ้น Netflix เนี่ยคือเส้นแรกเลยเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ
อืม
อ่าณตอนนี้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ คือ เก้าร้อยสามสิบห้า สมมตินะครับเราก็สามารถให้
อืม
อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยเป็นแนวรับแรกก่อน เพราะว่าดูพฤติกรรมแล้วมันจะมาแตะแล้วก็เด้งขึ้นไป แต่กรณีเอ่อแนวรับที่สองนะปกติแนวรับเราจะวางไว้สัก สาม อัน แนวรับที่ สอง คือลึกลงหน่อยก็ใช้ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ได้
อ่า
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นบางทีนะกรณีนี้นะ Netflix มันทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มาแล้ว แล้วก็มาแตะ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับที่ราคา แปดร้อยยี่สิบเก้า หรือกลมๆคือ
อืม
แปดร้อยสามสิบ นี่ก็อาจจะเป็นไม้ที่สองของเราก็ได้นะเนี่ยคือการหาแนวรับหรือว่าหาจุดเข้าซื้อแบบง่ายๆว่าเออเราควรจะซื้อตอนที่ราคามันย่อนะ
ถ้าเขาบอกว่าผมไม่อยากมาดูกราฟตรงนี้เองอะมีตัวช่วยไหมหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าเออผมไม่อยากดูแล้วผมอยากหาแบบ
ง้างละง้างละง้างละ
อ่ะอ่ะหาหาหุ้นที่มันแบบว่าตกลงมาที่สวยกว่าเนี้ยที่น่าเข้ากว่าเนี้ยควรดูจากที่ไหนได้ได้บ้างง้างรอง้างรอเลยง้างรอเลยง้างรอเลยขายของ
ง้างละ อ่าง้างง้าง <laughs> นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เลยมีนะเราวิเคราะห์ไว้ให้แล้วคือเราจะวิเคราะห์มากกว่าเส้น อี เอ็ม เอนะมันมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
Fibonacci มันมีสิ่งที่เรียกว่า Volume Analysis อีกนะครับตรงนั้นนะมันจะเป็นเชิงลึกแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ให้แล้วคือหนึ่งถึงสาม
อืมอืม
และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังให้ อาร์ เอส ไอ และ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สองร้อย ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เผื่อไว้ด้วยเผื่อใครแบบราคาเนี่ยมันยังไม่ถึงแนวรับแต่มันแตะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับมันเห็นมันก็สามารถที่จะสามารถซื้อได้หรืออะไรอย่างนี้แล้วแต่แผนคน
อืม
ครับซึ่งเราให้ข้อมูลไว้หมดพร้อมบทวิเคราะห์หุ้นเนี่ยประมาณนักหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวแล้ว มันก็เลยจะแบบ คือเราตั้งใจเอามาช่วยให้ลงทุนง่ายขึ้น หลายๆคนยังเข้าใจผิดว่าเหมือนผมทำเครื่องมือเพื่อเหมือนทำให้แบบรวยเร็วรวยเร็วอะไรเงี้ยมันผมไม่ได้ตั้งใจทำมาแบบนั้นนะทำมาเพื่อให้แบบคนที่แบบไม่รู้อะไรมากนะครับเอาค่าพวกนี้ไปช้อนหุ้นได้เนาะเพราะเราวิเคราะห์มาให้แล้วนะครับไม่ต้องแบบเสียเวลา
อืมอืม อืม เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหพี่ทำงี้คือรวยรวยหรือยังมีร้อยล้านมีพันล้านหรือยังไม่ไม่เราไม่ได้เล่นแบบนั้นเราคือเหมือนหาข้อมูลแล้วไปไปด้วยกัน
อ่า ใช่แล้วก็สิ่งที่มันวิเคราะห์ออกมาเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าเดือนละเจ็ดสิบบาทครับแต่ว่าผมทำมาให้เจ็ดสิบบาทเพื่อให้ทุกคนมันเข้าถึงได้
ถูกไหม อืมอืม ใช่